สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา รีวิวการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิก แบบง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มต้น ให้สามารถปลูกไว้ทานเองได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมารีวิววัสดุอุปกรณ์สำหรับการเริ่มปลูกผักไฮโดรโปนิก แบบง่ายๆไว้ทานเองนะคะ ก็ สิ่งที่ผู้ที่จะเริ่มปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิก ไว้ทานเองแบบง่ายๆเลยเนี่ยก็ จะต้องรู้ก็คือเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะคะ เมล็ดพันธุ์แบบ ก็จะมี2แบบนะคะ แบบเคลือบกับแบบไม่เคลือบนะคะ แบบเคลือบก็จะเป็นแบบเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วก็มีดิน แล้วก็มีเขาเรียกว่าสารอาหารที่หุ้มเมล็ดไว้ เหมาะสำหรับการปลูกแบบต้องการความ แน่ใจว่ามันจะงอกแน่นอนอะไรเงี้ย เพราะว่าข้อดีของเมล็ดพันธุ์แบบชนิดเคลือบก็คือว่าอัตราการงอกสูง ข้อเสียของมันก็คือราคาแพงนั่นเองนะคะ แต่สำหรับเมล็ดพันธุ์ที่ก้อยเลือกมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือเมล็ดพันธุ์แบบไม่เคลือบนะคะ ก็จะเป็นเม็ดเพียวๆแบบนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์แบบไม่เคลือบเนี่ยก็คือข้อดีของมันเลยก็คือถูกนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือที่เขาขายกันก็จะ100เมล็ด50บาท หรือบางเจ้าเนี่ยอาจจะขาย100เมล็ดเนี่ย20บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างถูกเนาะ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นอะไรเงี้ย แล้วก็ข้อเสียของมันก็คืออัตราการงอกมันต่ำนะคะ ก็คือต่ำกว่าชนิดแบบเคลือบ ซึ่งอัตราการงอกแบบนี้ก็จะอยู่ราว 70-80% นะคะ สังเกตว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็จะค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาจะเขียนป้ายกำกับว่าแบบนี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ ถ้าออกจากถุงเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ควรเก็บรักษาให้ดีนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงสำหรับการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์นอกจากราคา นอกจากอัตราการงอกแล้วก็คือการเก็บรักษานะคะ เพราะว่า เมล็ดพันธุ์พวกนี้มันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ควรจะเก็บไว้ในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะ นั่นก็คือ อุณหภูมิเย็นๆ ซึ่งก้อยเลือกที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แต่ไม่ใช่ช่องฟิตนะคะ ก็จะเป็นช่องแบบธรรมดาทั่วไป เพื่อไม่ให้มันเสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็ควรจะใช้ให้หมดภายใน6เดือนหลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะคะ ต่อไปที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกก็คือ ปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเนี่ยก็จะมีแบบ A เขาเรียกชนิด A กับชนิด B นะคะ ซึ่งก็มีสารอาหารต่างๆมากมาย ซึ่งก้อยก็ไม่ขอลง detail แล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเวลาที่เราซื้อปุ๋ยมาเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เขาขายกันก็จะเป็นแบบแห้งนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ปุ๋ย AB นะคะ แนะนำให้ฟังเฉยๆว่าตอนแรกที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยแห้งแบบเนี้ย ซึ่งเวลาได้แห้งมาแบบนี้ปุ๊บ ปกติที่เขาขายก็คือขั้นต่ำ1ลิตร นั่นก็แปลว่าเรา1ชุดเนี่ยก็จะมีปุ๋ย A 1 ลิตร ปุ๋ย B 1 ลิตร 1 ลิตรหมายความว่าเวลาเราได้ปุ๋ยแห้งมาปุ๊บ เราต้องไปผสมน้ำ1ลิตร A ได้ 1 ลิตร B ได้ 1 ลิตร เวลาเราใช้สำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิก เราก็ต้องใช้ทั้งปุ๋ย A และปุ๋ย B นะคะ โดยใส่ในปริมาณที่ทางร้านแจ้ง อย่างเช่นว่าเราซื้อกับเจ้านี้ที่ก้อยซื้ออยู่ก็คือ เมื่อผสมเป็นน้ำแบบนี้แล้วนะคะ อย่างละ1ลิตร อันนี้ไม่ใช่1ลิตรนะคะ แต่หมายถึงว่าผสมเป็นน้ำแล้ว เขาก็จะบอกอัตราการใส่สำหรับการปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกว่า 5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร นั่นหมายถึงว่าเราจะ ต้องดูด ปุ๋ย A เนี่ย 5 ซีซี ใส่ลงไปในน้ำ1ลิตร รอสักครู่เราก็คนมันให้เข้ากันนะคะ แล้วค่อยใส่ดูดปุ๋ย B เนี่ยใส่ลงไปในน้ำ1ลิตร เมื่อสักครู่ที่เราใส่ปุ๋ย A ลงไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือห้ามใส่ A และ B ผสมกัน แล้วค่อยไปใส่น้ำ1ลิตร เพราะว่า A กับ B เนี่ยเขาจะทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดการตกตะกอนนะคะ ถ้ามันตกตะกอนปุ๊บพืชก็จะไม่สามารถดูดสารอาหารที่มันจำเป็นไปสร้างต้นแบบสร้างรากให้แข็งแรงได้ มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าให้ใส่ปุ๋ย A แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยตามด้วยปุ๋ย B นะคะ สิ่งต่อไปก็คือที่เราจะต้องรู้ก็คืออุปกรณ์ในการยึดลำต้นนะคะ เพราะว่าเราปลูกในน้ำเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะมีอุปกรณ์ยึดให้มันอยู่อะค่ะ ก็คือในที่นี้ก็คือฟองน้ำนั่นเองนะคะ ฟองน้ำเนี่ยก็จะมีแบบที่ก้อยซื้อมาก็คือเป็นแบบมาตรฐานที่เขาขายกันนะคะ มาตรฐานที่เขาขายกันก็จะมีการเขาเรียกอะไรเป็นการบากรู หน้าฟองน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็หลังฟองน้ำ บากไว้ทำอะไร บากไว้สำหรับหยอดเมล็ดพันธุ์ลงไปนะคะ หยอดเมล็ดพันธุ์ลงไป ฟองน้ำเนี่ยที่เขาขายอยู่ก็ แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ ประมาณ 12 บาท ซึ่งแผ่นใหญ่เนี่ยก็จะแยกย่อยเป็นแผ่นเล็กๆแบบเนี้ยทั้งหมด 96 อัน ซึ่งก็ว่ามันก็คุ้มนะ 96 อัน ราคา 12 บาท และที่สำคัญก็คือขนาดมันค่อนข้างมาตรฐาน เวลาที่เรามาจัดเรียงลงในวัสดุปลูก วัสดุเพาะแบบนี้ค่ะ มันก็จะแบบเรียบร้อยอะเนาะ แล้วก็ใช้งานง่าย มันก็ ว่ามันก็สะดวกดี แต่ว่าถ้าบางคนต้องการที่จะแบบว่าประหยัดกว่านี้ก็ไปซื้อพวกฟองน้ำที่เขาขายตามเครื่องเขียนนะคะ อันละ5บาทแล้วก็มาตัดเองก็ได้ เล็กใหญ่แล้วแต่เราอะไรเงี้ย แล้วก็เอา คัตเตอร์ค่ะ หรือว่า มามีดแกะสลักเจาะรูให้มันทะลุหากันเพื่อบาก ให้เกิดเป็นรูแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ใส่เมล็ดพันธุ์ได้นะคะ ต่อไปก็คืออุปกรณ์สำหรับเพาะ สำหรับก้อยก็คือ อยากแนะนำให้เพื่อนๆหาวัสดุอุปกรณ์ที่มันเป็นใสๆ แล้วก็สามารถที่จะบรรจุเจ้าตัวฟองน้ำเนี่ยลงไปได้ ทำไมถึง แนะนำให้เป็นแบบใส เพราะว่าเวลาที่เรา เพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ เราต้องการดูว่ามันเจริญเติบโตไหมถูกไหม แล้วการเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันต้องการความชื้น เพราะฉะนั้นเวลาเรา เอาเมล็ดใส่ลงไปในฟองน้ำแล้วเนี่ยเราจะต้องซีล หรือปิดหาอะไรมาปิด หรือหาอะไรมาคลุม หรือเอาถุงพลาสติกคลุมก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อเก็บกักความชื้น ให้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันงอกออกมาจากตัวเมล็ดก่อนนะคะ การมีกล่องใสๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเจ้าตัวเมล็ด ต้นที่จะงอกออกมาจากเมล็ดได้ มันก็จะง่ายต่อการดูแลนะคะ วัสดุต่อไปที่เราสามารถหาได้จากครัวเรือน แล้วก็เป็นการประหยัดนะคะ ก็คือพวกขวดที่เราไม่ได้ใช้นี่เอง เราซื้อมาจริงๆก็เยอะแยะเนาะ จะไปทิ้งก็ได้ แต่ว่าจะไปขายก็ได้ แต่ว่าขายก็คงได้ไม่กี่บาท เราควรจะมีเยอะๆ เป็นกิโล 2 กิโล เพื่อจะได้ขายได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเหลือใช้ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ เราก็เอามา ตัดให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เดิมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ตัดให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ พอเราตัดเป็นแบบนี้ปุ๊บ เวลาเราใช้เราใช้ไง เราก็ใช้อย่างนี้ โดยในนี้ก็จะใส่น้ำที่มีส่วนผสมของปุ๋ย A กับ B แล้วนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยก็จะเป็นที่สำหรับใส่ ฟองน้ำ นี่ฟองน้ำก็ยัดลงไปอย่างนี้ แล้วก็ไปใส่ในนี้ โดยที่การใส่น้ำลงในขวดเนี่ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ไม่ถึงตูดของฟองน้ำอ่ะ ให้มันเหลือสัก ประมาณนี้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าให้ระหว่างที่รากกับน้ำ ก่อนที่รากกับน้ำจะเจอกันเนี่ย มันจะมีช่องว่างของอากาศ ซึ่งมีออกซิเจน รากก็จะได้ดูดซึมออกซิเจนพวกนี้ในการนำไป สร้างรากให้เยอะมากขึ้น แล้วก็ทำให้ต้นผักสลัดของเราเนี่ยโตยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากเราปลูกในระบบน้ำนิ่งเนอะ น้ำที่อยู่ในนี้มันก็จะไม่ไหลวน หมายถึงว่ามันไม่มีเครื่องสำหรับตีอากาศลงไปเงี้ย การมีอากาศก่อนที่รากจะไปเจอสารอาหารเนี่ย มันก็จะช่วยให้ รากดูดซึมออกซิเจนน่ะ ไปใช้ในการสังเคราะห์อาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ต้นมันก็จะได้ใหญ่นะคะ สรุปเลยวันนี้ก็คือว่าเราจะสำหรับคลิปแรกนี้ก็จะเป็นการแนะนำวัสดุอุปกรณ์สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบง่ายๆสำหรับผู้ที่เริ่มต้นไว้ปลูกผักไว้ทานเองนะคะ แบบประหยัดด้วย เพราะว่าเราเลือกใช้ขวดที่มันเหลือใช้ในครัวเรือนมาสำหรับ เป็นวัสดุปลูกนะคะ ท้ายคลิปก็จะมาทวนว่าอุปกรณ์ใดบ้างสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการ ปลูกผักไฮโดรโปนิกอย่างแรกเลยก็คือเมล็ดพันธุ์ มีแบบเคลือบกับแบบไม่เคลือบนะคะ แบบเคลือบมีข้อดีก็คืออัตราการงอกสูง ข้อเสียก็คือแพง สำหรับเม็ดแบบไม่เคลือบก็คือ ข้อดีของมันก็คือถูก แต่ข้อเสียของมันก็คืออัตราการงอกต่ำกว่าเมล็ดแบบเคลือบนั่นเองนะคะ 2. ปุ๋ยก็จะมีแบบ A กับ B นะคะ ซึ่งเวลาเราซื้อมาเราก็จะได้แบบปุ๋ยแห้งแบบนี้ แล้วเราก็มาละลายน้ำ ให้ได้แบบนี้ ห้ามนำมาผสมกันนะคะ เวลาใส่ลงไปสำหรับปลูกต้นไม้ ก็ต้องใส่ทั้ง A และ B ตามอัตราที่ร้านแจ้ง อย่างเช่น 5 cc ต่อน้ำ 1 ลิตร นั่นหมายความว่าถ้าเราใส่น้ำ 1 ลิตรลงไปในนี้นะคะ เราก็ต้องใส่ปุ๋ย A ไป 5 cc รอสักพักหนึ่งคนให้มันเข้ากัน แล้วค่อยตามด้วยปุ๋ย B 5 cc ต่อไปก็คือวัสดุในการยึดลำต้นนะคะ นั่นก็คือฟองน้ำนั่นเอง ฟองน้ำก็จะจำเป็นจะต้องบากหัว แบบนี้นะคะสำหรับหยอดเมล็ดเพื่อให้รากมันทะลุรากทะลุฟองน้ำลงไปเป็นข้างล่างเนี่ยเนาะ <coughs> ปัจจุบันก็ ขายกันอยู่ที่ แผ่นใหญ่ๆประมาณ 12 บาท บางร้านก็ขาย 10 บาท บางร้านก็ขาย 15 บาท บางร้านก็ขาย 20 ก็แล้วแต่จะเลือกร้านกัน แต่ว่า ก็แนะนำมาให้ใช้แบบมาตรฐานแบบนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างจัดการง่าย และอีกอย่างหนึ่งก็คือความหนาของฟองน้ำเนี่ยมันก็ มีรูพรุนพอที่จะ ให้รากเนี่ยมันแทงลงไปได้นะคะ อย่างที่ 4 ก็คืออุปกรณ์สำหรับเพาะ ก็ควรจะเป็นถาดใสๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาเพาะเนี่ยก็คือเอาเมล็ดใส่ฟองน้ำ เมล็ดใส่ฟองน้ำแล้วใช่ไหมคะ เอาฟองน้ำมาใส่นี้ แล้วก็ใส่น้ำแค่ครึ่งนี้ แล้วก็หาอะไรมาปิดข้างบน จะเป็นพลาสติกใสที่สำหรับแรปอาหาร หรือว่าจะเป็นถุงพลาสติกที่เราเหลือใช้ก็ได้ค่ะ คลุมมันเลย 1 วัน พอคลุมมัน 1 วันปุ๊บ เช้าถัดมาก็มาเปิดดูว่า เอ๊ะ งอกหรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่งอกก็คลุมมันกลับไปเหมือนเดิมอีก1วัน แล้ววันที่2ก็เปิดขึ้นมา อุ๊ย งอกไหม ถ้ามันเริ่มงอกแล้วนะคะ เปิดฝาออกเลย ก็คือเปิดที่คลุมเนี่ยออก แล้วเอา เมล็ดที่งอกที่อยู่ในฟองน้ำเนี่ยไปตากแดดอ่อนๆ เพื่อให้เขารับแสงแดด การรับแสงแดดเนี่ยจะทำให้ต้นพืชเนี่ยสังเคราะห์คลอโรฟิลล์ทำให้ต้นมันเนี่ยเป็นสีเขียว และต้นมันจะไม่ยืด ถ้าสมมุติเอามาเก็บไว้ที่ร่มๆ ปล่อยให้มันงอกแล้วโตไปเรื่อยๆ ต้นมันจะยืดยาว แล้วมันจะทำให้โตไปเนี่ยเป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์ การที่เราเริ่มเห็นแล้วว่ามันงอกเนี่ย เราไปให้เขาโดนแสงแดดเลย แล้วพอโดนแสงแดดปุ๊บเราก็หมั่นดูว่าหน้าฟองน้ำเนี่ยมันแห้งหรือเปล่า ถ้ามันแห้งเราก็ต้องเอาน้ำทั่วไปนะคะ ฉีดฟ็อกซี่ปุ๊บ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  ไม่ให้หน้าฟองน้ำมันแห้ง เพราะถ้าหน้าฟองน้ำมันแห้ง รากมันยังไม่แข็งแรงเนาะ ต้นมันก็จะตายอะไรเงี้ย เมื่อไหร่ที่ควรจะไปได้รับแสงแดดแบบเต็มๆ นั่นก็คือ เมล็ดพันธุ์ที่เพาะในเนี้ยมีใบเลี้ยง2ใบแล้ว พอเริ่มจะใบที่3ปุ๊บ เราก็ย้ายมาไว้ในนี้ได้เลย แล้วก็ย้ายมาไว้ในนี้ได้เลย แล้วก็ปลูกไป ประมาณ 14 วัน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนน้ำในนี้ เปลี่ยนนั่นหมายถึงว่าเอาน้ำที่ผสมปุ๋ยในนี้ออกไปทิ้ง แล้วก็เอาน้ำ ที่ผสมปุ๋ยอะ ล็อตใหม่เข้ามาใส่แทน เพราะว่าในระหว่าง 14 วันน่ะ รากเขาก็ได้ทำการดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในนี้ออกไปเกือบหมดแล้วเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนปุ๋ยมาให้เขาเพื่อให้เขาได้ปุ๋ยใหม่ สำหรับระยะเวลาการปลูกของผักแต่ละชนิดก็แตกต่างกัน อย่างเช่น Green Oak ก็อาจจะใช้เวลาเร็วกว่า Red Oak นะคะ อันนี้ก็ต้องศึกษาดูว่าแต่ละพันธุ์แต่ละ ประเภทเนี่ยใช้เวลาในการเจริญเติบโตเท่าไหร่ อย่าง Green Oak เนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ 38-45 วันในระยะเก็บเกี่ยวนะคะ นั่นหมายถึงว่า 14 วันแรกเนี่ย 7 วันประมาณ 7 วันแรกจะอยู่ในนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นหลังจากเวลาที่เหลือก็จะย้ายมาอยู่ในนี้ แล้วก็เปลี่ยนน้ำปุ๋ย1ครั้ง ก็คือครั้งแรกใส่ไปก่อน จนเขา ครบอายุ 14 วัน 14 วันนี่คือนับตั้งแต่วันที่เพาะนะคะ ไปจนถึงวันที่ครบ 14 วัน เราก็เปลี่ยนปุ๋ย แล้วก็เอาน้ำใหม่ที่ใส่ปุ๋ยแล้วมาใส่ในนี้ จนเขาโตครบอายุการเก็บเกี่ยวได้เลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ที่เริ่มต้นปลูกผักไฮโดรโปนิกจะต้องทราบนะคะ ก็คือเรื่องของน้ำสำหรับน้ำที่เหมาะสมสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกมากที่สุดสำหรับทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่ เป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยก็คือเป็นน้ำประปานะคะ น้ำที่ไม่ควรใช้เลยสำหรับที่ก้อยเคยใช้มาก็คือน้ำบาดาลนะคะ เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ยมันจะมีสารเจือปนเยอะมากทำให้ ค่า pH แล้วก็ค่าสารอาหารที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราควบคุมยากมาก แต่ถ้าสมมุติว่าการปลูกผักแบบง่ายๆเลยก็คือการใช้น้ำประปาที่เปิดจากก๊อกเนี่ยค่ะ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยก็ต้อง สำหรับผู้เริ่มต้นอาจจะยุ่งยากในการที่จะไปหาอุปกรณ์มาตรวจวัดค่า pH ค่าสารอาหารที่เขาเรียกว่า EC กับค่า EC กับค่า pH นะคะ ค่า pH ก็คือค่ากรดด่างของน้ำ ค่า EC ก็คือค่าสารอาหารที่ละลายอยู่ในน้ำนะคะ ซึ่ง มันก็จะยุ่งยากสำหรับเราเนาะที่จะต้องไปซื้อเครื่องพวกนั้น ซึ่งตอนนี้มันก็หลายร้อยอยู่อะเกือบพัน แต่ว่า น้ำที่เราใช้ได้ง่ายที่สุดประหยัดที่สุดก็คือน้ำประปา แต่น้ำประปาเนี่ยก็จะมี น้ำประปาในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีคลอรีนเยอะ เราควรจะเอาน้ำประปาเนี่ยค่ะมาใส่ไว้ใน ภาชนะที่รองน้ำมาแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักวันสองวัน เพื่อให้คลอรีนมันระเหยไปเพื่อให้มันแบบ มันไม่มีคลอรีนสะสมมาก มันจะได้เหมาะสำหรับการมาปลูกผักไฮโดรโปนิกไว้ทานนะคะ แล้วก็ สรุปอุปกรณ์สำหรับการเริ่มปลูกผักไฮโดรโปนิก สำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่ต้องการปลูกผักสลัดไว้ทานเองนะคะ ก็จะมี เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย ฟองน้ำ วัสดุสำหรับเพาะ แล้วก็วัสดุสำหรับปลูกนะคะ แล้วก็น้ำที่เป็นน้ำประปา ดีที่สุด ถูกที่สุด ประหยัดที่สุดค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับการเริ่มต้นปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิก นะคะ